สวัสดีครับพี่น้องครับ อยู่กับชายน้อยรถเกี่ยวคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้ FC นะครับ เพิ่นเอาโรตารี่นะครับ มาให้ชายน้อยซ่อมให้นะครับ กับเปลี่ยนลูกปืนไปหมดทุกโตเลยนะครับ แล้วก็ฝานะครับ ฝานี่ก็ดัดให้เพิ่นใหม่หมดนะครับ ตอนที่ยังบ่ทันได้ดัดนะครับก็บ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง เป็นรถยันม่า39แฮงครับพี่น้องครับ คันนี้เจ้าของเพิ่นก็อยากขายอยู่ครับพี่น้อง 200,000 250,000นะครับ ผู้ใดสนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะครับ ยันม่า39แฮงนะครับชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่นะครับ เดี๋ยวผมบ่ทันได้เบิ่งคือกันนะครับ ชั่วโมงการทำงานก็อยู่ที่ 4,200 ชั่วโมงนะครับ เดี๋ยวติดเครื่องให้ฟังนะครับ ติดเครื่องให้เบิ่ง control ใบมีดนะครับ ถือว่าใช้ได้เยอะครับพี่น้องครับคันนี้ครับ 250,000นะครับเจ้าของเป็น อยากขายนะครับ ผู้ใดสนใจนะครับ อยากเอาไปไว้ ใส่ในครอบครัวเจ้าของนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ ยันม่า39แฮงนะครับ รถปีใดบ่แน่ใจนะครับบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่นนะครับ โรตารี่นี่บ่แม่นของยันม่าแท้นะครับ เป็นของ เจริญชัยนะครับ อุปกรณ์นี่3อย่างนะครับพี่น้อง โรตารี่ผานพรวนนะครับ แล้วก็ใบมีดดันหน้านะครับ เดี๋ยวก็อีกแป๊บนึงก็น่าสิแล้วครับ เฮ็ดมาแต่หมู่บ้านละ รถเกี่ยวก็บ่ทันได้ซ่อมครับพี่น้อง เดี๋ยว สิถ่ายให้เบิ่งทีหลังนะครับ สิซ่อมอิหยังแหน่นะครับ ครับสภาพ เดี๋ยวสิเปิดฝากระโปรงให้เบิ่งครับ เปิดอยู่ไสนอกบัดนี้ เดี๋ยวผมหาก่อนนะพี่น้อง ผมก็บ่เคยมียันม่าจักเทื่อ ครับเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ก็บ่มีเยิ้มนะครับพี่น้องครับ รถก็เป็นรถเดิมๆได้นะครับ เดี๋ยวเร่งเครื่องจักหน่อยครับ อันนี้ก็ ฝาท้ายนะครับก็สิเชื่อมเต็มเลยนะครับ ขอบหลังนะครับแล้วก็สิเอาเหล็ก ปล่องอ้อยนะครับ มาดามอีก มาเสริมอีกนะครับ ดัดทุกอย่างครับพี่น้องครับดัดฮอดเหล็กฉาก ผู้ใดสนใจนะครับ รถไถคันนี้นะครับ ยันม่า39แห้งนะครับก็ ติดต่อมาได้นะครับ ชายน้อยรถเกี่ยวนะครับ เปลี่ยนลูกปืนใหม่หมดเลยนะครับ โรตารี่ เดี๋ยว ผมขออนุญาตนะครับ เชื่อม ฝาท้ายซะก่อนนะครับเดี๋ยว ประกอบเรียบร้อยนะครับ ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบนึงครับ มาประกอบแล้วครับพี่น้องครับ ก็ยังบ่ทันเสร็จสมบูรณ์ครับ เหลืออีกหลายอย่างอยู่แล้วก็เฮ็ดสีนำนะครับ คลิปนี้นะครับก็จบแค่นี้นะครับผู้ใด อยากได้รถคันนี้ไปไว้ใช้งานครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ฝนตก ก็ติดต่อมาได้นะครับชายน้อยรถเกี่ยวนะครับพี่น้องครับ คลิปนี้ลาไปก่อนครับพี่น้อง